ตอนนี้เป็นซีรีส์ที่กำลังมาแรงกับฟางเล่นไฟครับใครที่ติดตามอีเปรี้ยวมาจะเห็นว่าทุก episode นั้นมีความเข้มข้นแต่ว่าสำหรับ episode ใหม่ทั้งมันทั้งแซ่บแน่นอนเพราะว่าล่าสุดเจอชะตากรรมที่พลิกผันซ้ำเติมอีกแล้วครับ ฟางเล่นไฟสัปดาห์นี้เรียกได้ว่าเนื้อหาเข้มข้นหนักหน่วงแน่นอนจนคุณผู้ชมอาจจะเสียน้ำตานะครับเพราะว่าเหมือนกับฟ้ากลั่นแกล้งจริงๆเปรี้ยวเนี่ยต้องเจอกับมรสุมลูกใหม่อีกแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้บ้านของเปรี้ยวถูกไฟไหม้ทั้งหลังครอบครัวต้องพากันไปนอนอยู่ที่วัด แล้วก็โชคดีที่มีพี่ฝ้ายกับพี่วิมยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับให้เปรี้ยวกับทางครอบครัวไปอยู่คอนโดได้แบบไม่ต้องจ่ายค่าเช่าแล้วก็ยังหางานให้เปรี้ยวทำอีกแต่เรื่องราวเนี่ยมันเลวร้าย แล้วดูเหมือนจะคลี่คลายแล้วก็กลับมาเลวร้ายอีกครั้งเพราะว่าเปรี้ยวเนี่ยไปพบกับรักใหม่เป็นนักร้องหนุ่มเสียงละมุนอย่างแท็กทุกอย่างเหมือนจะเริ่มสดใสใช่ไหมครับแต่จู่ๆก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดมาซ้ำเติมชีวิตเปรี้ยวอีกเพราะว่าพ่อกับยายของเปรี้ยวเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ส่วนแม่ก็ความจำเสื่อมครับเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดสุดๆแค่นั้นยังไม่พอเปอร์ที่เป็นอดีตแฟนเก่าของเปรี้ยวดันไปจับมือกับแฟนใหม่ที่ชื่อว่าแม็กอีกมาร่วมกันแก้แค้นเปรี้ยวต้องมาลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยเปรี้ยวกันนะครับในฟางเล่นไฟตอนที่8และตอนที่9ตอนนี้สามารถดูได้แล้วทาง Monomax ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ